สวัสดีครับ สวัสดีมิตรสหายทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่สนใจในเรื่องของการปลูกไผ่นะครับ คลิปนี้ผมจัดทำขึ้นต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้นำเสนอ เกี่ยวกับ 3 สายพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจ ที่สามารถให้หน่อไม้นอกฤดูได้ โดยที่ไม่ต้องวางระบบน้ำ คลิปนี้ ผมจะมาแนะนำอีก 4 สายพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจ ที่สามารถให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้ ซึ่งในวันที่ทำคลิปนี้เป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ที่หน่อไม้ป่าเนี่ย หมดแล้วหมดฤดูกาลนะครับ แต่ว่าไผ่เศรษฐกิจที่ผมปลูกไว้ในสวนเนี่ยยัง สามารถให้หน่อไม้ออกมา ได้ชิมนะครับ นี่ก็คือ หน่อไม้ของไผ่รวกหวาน เป็นไผ่ที่รับประทานสดได้เลย โดยที่ไม่ต้องต้มนะครับ ไผ่รวกหวานตัวนี้กินสดได้เลย ปลอดยูริกและไซยาไนด์เหมือนบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ อันนี้จัดอยู่ในตระกูลไผ่ลวกนะครับ และนี่ก็คือหน่อไม้ของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งไม่ได้วางระบบน้ำและไม่ได้แต่งกิ่งสางกอ คือผมจะปล่อยไว้ลำเพื่อจะทำต้นพันธุ์ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเป็นไผ่ที่สามารถรับประทานสดได้เลยโดยไม่ต้องต้มนะครับ ไม่ว่าจะทำเป็นเมนูส้มตำก็อร่อยนะ ตัวนี้ปลอดยูริกและไม่มีไซยาไนด์เหมือนกับไผ่รวกหวาน ถ้าปลูกในที่ร่ม ลำเขาจะสูงนะครับ สูงเกือบ 6-8 เมตรเลยทีเดียว อันนี้ผมปลูกไว้ ข้างห้วย ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ลำก็จะสูง และนี่ก็คือโฉมหน้าของไผ่ยักษ์ ใจแอนหรือไผ่ยักษ์น่าน เป็นไผ่ตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่มีชื่อที่แตกต่าง บางสวนก็เรียกไผ่ใจแอนหรือไผ่ยักษ์ แต่ที่จริงก็คือไผ่ยักษ์น่านนั่นเองนะครับ หน่อไม้ตัวนี้รสชาติอร่อยมาก แต่ไม่สามารถรับประทานสดได้ ถ้าโตเต็มที่น้ำหนักเฉลี่ยจะอยู่ที่ 1-5 กิโลกรัม หรือมากกว่านั้นนะครับ อันนี้เป็นไผ่ยักษ์น่าน อายุ 1 ปีเท่านั้นเอง ก็สามารถให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้เหมือนกัน โดยที่ ไม่ต้องวางระบบน้ำนะครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของไผ่กิมซุ่ง ไผ่กิมซุง หรือไผ่ตงลืมแล้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้วางระบบเหมือนกัน หน้าแล้งเขายังแทงหน่อออกมาให้เห็น รสชาติของหน่อไม้ก็อร่อย ลำไม้ก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำถ่านไบโอชา ถ่านไม้ไผ่ ตัวนี้จะเหมาะสมมาก ทั้งหมดนี้ก็คือ 4 สายพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจที่ผม นำมาให้ชมเพื่อไขข้อสงสัยที่ว่า ไผ่เศรษฐกิจพวกนี้เนี่ยสามารถให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้ไหม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายๆท่านที่กำลังศึกษาข้อมูลกำลังหาข้อมูล ในเรื่องของการปลูกไผ่นะครับ ก็ลองหาสายพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจต่างๆที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ย เอามาติดสวนไว้รับประทานเองหรือไม่ก็ขยายเอง สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามใน Sivakorn Channel เพื่อรับชมสาระเรื่องราวดีๆที่ผมจะนำมาอัปโหลดให้ชมอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ